ถ้าเราจะทวนข้อสอบจริงๆเราก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับพุทธประวัติ แล้วก็หัวข้อธรรมต่างๆ อย่างพระราชบิดาเนี่ยของพระองค์เนี่ยชื่ออะไร เราก็จะตอบพระเจ้าสุทโธทนะ มารดาชื่ออะไร สิริมหามายา ประสูติที่ไหนท่านประสูติที่ใดลุมพินีวันอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะตอบไปอย่างนี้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 ข้อสอบมันจะออกมาแนวนี้แนวนี้แนวนี้สถานที่ประสูติคือต้นไม้อะไรทีนี้เราก็จะตอบไปต้นสาละ วันประสูติของท่านเนี่ยตรงกับวันเพ็ญเดือนอะไรก็จะเป็นวันเพ็ญเดือน6อย่างเงี้ยอสิตดาบท เข้าเยี่ยม กี่วันหลังประสูติเขาเยี่ยม3วันเราก็จะตอบอย่างนี้ อสิตดาบทเนี่ยทำนายลักษณะของ พระพุทธเจ้านะ และขนานนามว่าอะไร ขนานนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ การตอบข้อสอบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องศึกษาก่อนถ้าไม่ศึกษาก่อน มันก็จะพลาดที่เราไปนั่งอยู่ในห้องจริงๆเนี่ยมันจะนึกไม่ออก มันจะมีการจดการทวนก่อน ข้อสอบมันจะออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงที่เราทวนแต่ก็ให้เรามีความรู้หน่อยนึงก็ยังดี เพราะว่าถ้าเข้าสนามสอบจริงนะมันก็คือสนามจริงไม่ใช่สนามซ้อม อริยะได้แก่ใครบ้างอะไรอย่างนี้เราก็ตอบไป1โสดาบัน2สกทาคามี3อนาคามี4อรหันต์อะไรอย่างเงี้ย อรหันต์คือบุคคลเช่นไร อรหันต์คือผู้ที่ละอวิชชาได้เด็ดขาด ละความไม่รู้ได้เด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยละทางมืดละทางบอด ครูคนแรกของเจ้าชายสิทธัตถะของเราเนี่ยคือใครเราก็ตอบ วิศวามิตร <coughs> ปฐมสาวกและปัจฉิมสาวกคือใครเราก็ตอบคือ ปฐมสาวกคือพระอัญญาโกณฑัญญะ ปัจฉิมสุภัททะ ปฐมก็คือคนแรกปัจฉิมก็คือคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามเตรียมข้อมูลให้ดีเพราะว่าในสนามสอบจริงอ่ะ เราก็จะไม่ประมาทไม่กลัวไม่วิตกไม่กังวลอะไรทั้งสิ้น สังเวชนียสถาน4ตำบลคืออะไรเราก็ตอบ ลุมพินีวันคือสถานที่ประสูติพุทธคยาคือสถานที่ตรัสรู้สารนาถคือสถานที่แสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นครั้งแรก พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ ปฏิบัติบูชา ยิ่งกว่าอามิตรบูชาเพราะอะไร คือเมื่อพุทธบริษัท ปฏิบัติได้สมควรแก่ธรรมแล้วก็จะเป็นปัจจัยให้ตรัสรู้ธรรมได้ เป็นทั้งจุดมุ่งหมายจุดสูงสุดในพุทธศาสนาและเป็นพุทธประสงค์หลักในทางพระพุทธศาสนาอีกทั้งการปฏิบัติให้ศาสนา ตั้งมั่นอยู่ได้ยืนนาน ข้อสอบไม่ยากเลยถ้าตั้งใจทวนตั้งใจอ่านเดี๋ยวก็จะผ่านในจุดที่ว่ายากเองก็จะกลายเป็นง่ายก็จะกลายเป็นลื่นปรื๊ดเลยทีนี้